สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของอู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ คนไทยทั่วทั้งประเทศไทยและก็ที่ไปทำงานหาเงินในต่างแดนทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ วันนี้ค่ะมีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ ที่อู่ค่ะ ก็เป็นรุ่น Isuzu เดก้าหัวแคบนะคันนี้เป็นเดก้าหัวสูงค่ะลูกค้า มาเป็นหัวลากคัสซีนอกค่ะ เครื่องของคันนี้มาเป็นเครื่อง 6HE1 ค่ะ 195 แรงม้า 6 สูบปั๊มสายค่ะลูกค้า ตัวนี้สภาพมาแบบสวยมากเลยค่ะลูกค้า ถ้าท่านไหนที่ ได้มองหาอยากรับรุ่นนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ เป็นเดก้าหัวแคบเครื่อง 195 แรงค่ะ ปั๊มสายนะคะ ก็ทางอู่แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ลงสดใหม่ถึงอู่นะคะ สภาพสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องหรือว่าคัสซีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันนะคะ ถ้าสนใจก็ยังโสดค่ะลูกค้า พร้อมใช้งานคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 บาทถ้วนนะ พร้อมทะเบียนพร้อมใช้งานพร้อมแต่งจ้ะ หัวเดิมๆของคันนี้มาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นสีขาวล้วนทั้งคันนะคะ อะไรโครเมียมไม่มีมานะคะ ติดรถแต่สภาพหัวถือว่าสวยมากเลยค่ะ เนียบมากเลยนะคันนี้นะคะ ภายในคอนโซลยิ่งสวยค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ตัวนี้ สภาพแบบเนียบเลยค่ะคันนี้นะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ ไม่มีถลอกไม่มีขีดข่วนเลยนะคะสำหรับคอนโซลหน้าค่ะ ลูกค้าประมาณนี้เลย เบาะทั้งสองข้างนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยมั้งคะคันนี้ สภาพเบาะ ตึงมากทั้งสองฝั่งค่ะลูกค้า ภายในหัวเก๋งสะอาดมากเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ งานเนียบๆเลยค่ะ อันนี้คือสภาพจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ สวยเลย อย่างข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ สวยมากเลยค่ะเดก้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันเนาะ เบาะค่ะ ส่วนมากฝั่งคนนั่งนะคะ มันจะมีชำรุดนะคะ แต่คันนี้มาแบบ ตึงเปี้ยทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ลูกค้า ม่านก็สวยเลยค่ะ เป็นลายเดียวกันกับเบาะนะคะ ม่านมาเต็มมากค่ะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดประกอบเข้าให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูคัสซีกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีปลายเรียวค่ะ ลูกค้า ความยาวประมาณ 6 เมตรนะคะ สภาพคัสซีสวยเลย ถังลมนะคะ เป็นอลูมิเนียมค่ะ คัสซีสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆคันกันค่ะ เพลาท้ายนะคะ มาเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้มีโช้คหลังมาด้วยนะคะ ปกติ Isuzu นะคะ จะไม่มีโช้คนะคะ แต่คันนี้มีโช้คติดรถมาด้วยค่ะ ลูกค้า ตามนี้เลย เดินดูรอบๆคันกันเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แหนบมาเยอะมากค่ะ แหนบแทบจะไม่ได้เสริมเพิ่มเติมเลยนะคะคันนี้ ถังน้ำมันค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราเลื่อนช่วงเข้าไปถังน้ำมันก็ขยับเข้าไปอีกนิดนึงเนาะ ดูคัสซีกันค่ะ มาดูเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6 สูบ 6HE 195 ค่ะ ปั๊มสายนะคะ ลูกค้า สภาพเครื่องสวยมากเลยค่ะ วิ้งวับแบบนี้เลย ตัวแป๊บยังดูเหลืองๆนะคะ สวยมากเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวดูบุกันความร้อนข้างล่างกันบ้างค่ะ มาประมาณนี้เลยนะคะ มีชำรุดนิดเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ลูกค้าก่อนออกทุกคันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ดูบังโคลนฝั่ง ซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ตัวนี้ หัวก็สวยนะคะ ลูกค้า คัสซีเครื่องได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ สภาพเครื่องนะคะ กริบๆเลยค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ มาจากนอกเลยค่ะ ตัวนี้เนาะมาจากญี่ปุ่น ลงมาก็ประกอบนำมาลงจอดที่อู่นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6HE ค่ะ 195 แรงม้า 6 สูบปั๊มสายนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยตัวนี้นะคะ เสียงเครื่องนะคะ ก็เงียบมากเลยนะคะ ช่างขับมาจอดเราไม่ได้สตาร์ทนะคะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วอยากจะรับคันนี้ไปใช้งานก็มาฟังเสียงเครื่องสั่งสเปคได้เลยเนาะคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 บาทค่ะลูกค้า สั่งสีสั่งลายนะคะ ระบุชุดแต่งนะคะมาพบกันได้ที่อู่หรรษานะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ